สวัสดีพี่น้องสวัสดี FC แทงแพงกม้อทุกทุกคนอ้ามื้อนี้กาเป็นตอนสี่บายบา,ยบายของวันเสาร์พี่น้องพระวงการมีเวลาออกมาทงให้ทงน้ามาเบิ่งเข้าเขียวเข้า,ขางามเดี๋ยวนี้เข้ากากําลังซุกเรื่องใบไล่เลยได้พี่น้องเ้ยการทีได้เก็บมากเก็บผลมันแล้วได้เบิ่งน้ากันพี่น้องนี่ เป็นอะไรลมพัดโอนเอ็นไปมาอ่าลมนี่กลายเป็นลมล่องแล้วเป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะลมพัดตนเข่าโอนเอ็นไปมาอ่ากะให้ยเศร้าให้เศร้านาเขาซึนจิตซึนใจแล้วกายเสียใจเก็บเกี่ยวเลยนะพี่น้องเลย มือนี้กะสีมาควดห้องน้าระบายน้าเพื่อเอาน้าออกแต่ให้นาสะก่อนพี่น้องอมันจงไว้ก็าะ,ะเ็ะให้เข้านานสุขเดี๋ยวนี้มันการเลื่องเลื่องใบไล่แล้วคณะตัดน้ำนี่อีกสองอาทิตย์นี้กะสีได้ได้เก็บได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง นเฮ็ดแบบนี้นี่ตาบ้านเขาจะมาว่าเฮ uh. ็ดอะควดห้องหลอ่อนานพี่นนองเลยควดห้องลอหล่อให้น้ำไหลไปตามทางนี้ แลานำไล่ไปปลาก็ะไลไปน้ำไปกินปลาได้ไปเลมือแรงนี้จะได้มานอนฝ้าป่าแล้วเอาป่าได้มือแรงนี้ได้พี่น้องเลยอันบนนอนเฝ้าตัวมาสิมากินก่อนจีกท่ายังมั่นแหละ เดยพี่น้องได้เห็ดสำเร็จแล้วน้ำก็กำลังกำลังไหลไป มาโอ้ยหมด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 จัดหลังจากแปลงตรงปลาแล้วก็สิมันจักตอกวันนี้พี่น้องเลยจักตอกไว้มัดเข่าเกียมแหลกเกียมตอกนะ จักมัตต่ก่อนน่้นก็ได้แล้วพันปลายพันปลายดอกแกสีขาดว่าฮะจักทำได้จักสองพัน ประเพณีบ้านเฮาแล้วก็ถือว่าต้องได้ไดมีการเกี่ยเกี่ยวละกะมัดมัดเป็นฟอนเป็นฟอนเพื่อสะดวกในการขนย้ายพี่น้องไงถ้าอยากาตีแบบฟาดแบบบันพื้นพื้นบ้านของกันก็ะได้แบบบ้าน,านเฮากะใส่ไม้กังเนยพี่น้องไม้กัง ใส่แหงคนนะตีตึบตับตึบตับตึบตับแต่ว่าส่วนลายกปัจจุบันเนี้ยนี่นี่เจ้ากระโบคอยอยากใส่แหงงานแบบนั้นแหละพี่น้อง,งมีแต่ใส่รถมันเล้วไวเล้วไวแต่กีแต่ก่อนเนี่โอ้ยเพื่อสิตีเข้าแล้วเนี่ก็อ่าเป็นเดือนหุ่นแล้วพี่น้องไงยพ้กเข้าลาย ออนเดือน11 12มันกันยังบอ่อยังบอ่อแล้วนะกบ,บางคนแต่ว่ามันมาปัจจุบันนี้นี่มือเดียวแล้วเลยได้ท้าไดสอบก็มันนับเอาอยู่ในนันรถไปจางรถมาปั่นเสียค่าปัน่นให้กระเจ้าแล้วกะโอเค ว่ปาปีนี้เนเฮาสิเอาแนใบ่ใส่รถไถปันเอาบ่าเครื่องปันเฮาก็ใส่ก็มีมีเครื่องปันด้วยกับปุย้ยหั่นด้พี่น้องใส่อรถไถจะได้ใส่ให้งานยจํานวนนึงนสิง่ายกว่าที่อันใส่แม่กังแม่กังตีฟาดเอาแบบบ้านๆเฮาหั่น ก็กำลังสุกเรื่องใบไลอีกสองอาทิตย์นี่ก็บ้าจากว่าใดเก็บได้เกี่ยวแล้วเด้อคาด่าออกพันษานี่แหละแต่ละปีก็ออกพันษาลาพระเจ้าแล้วกนคือว่าได้เกี่ยวเข้าบางบ้านบางบ่อนก็เจ้าเกี่ยวแหละนะผู้ที่ใส่ข้าวนาดอ ก็เอินเลยเด็กงอเอิร์นวะโมไปกินยาหมดเวลาแล้วก็วงกับสิได้ไปได้บาทเด่นะจากนี้บมดทันแล้ว